สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูก้อยในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอากาศ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างคะ อ่าคุณครูก้อยให้เวลาในการตอบสามวินาทีค่ะ เริ่มค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตก็คือ สิ่งมีชีวิตนำแก๊สออกซิเจนไปใช้ในการหายใจค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตก็คือ พืชค่ะ พืชนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในกระบวนการสร้างอาหาร และเด็กๆรู้ไหมคะว่าแก๊สประกอบไปด้วย ส่วนประกอบอะไรบ้างคะ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย อากาศที่อยู่รอบตัวเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีสมบัติอะไรบ้าง อ่า สมบัติของอากาศก็คือ อากาศเป็นสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สค่ะ และมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวเราเลย อากาศจะไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ และประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ไอน้ำ ละอองต่างๆค่ะ นอกจากอากาศที่อยู่รอบตัวเราแล้ว จะมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบ ยังมีแก๊สเป็นส่วนประกอบด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าได้แก่แก๊สอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของอากาศประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง แก๊สไนโตรเจนค่ะ แก๊สไนโตรเจนจะมีปริมาณมากที่สุดในอากาศ ซึ่งจะทำหน้าที่เจือจางแก๊สออกซิเจนในอากาศ ให้มีปริมาณเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ แก๊สที่สองก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแก๊สออกซิเจนมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แก๊สออกซิเจนนะคะ เป็นแก๊สที่มีความสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตเลย เพราะสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในกระบวนการหายใจนะคะ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ แก๊สที่สามคือแก๊สอื่นๆ แก๊สอื่นๆในที่นี้ก็ได้แก่ แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละอองค่ะ แก๊สสุดท้ายของเราก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความสำคัญอย่างไร เยี่ยมมากเลยค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่มีความสำคัญต่อพืชนะคะ เพราะพืชนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในกระบวนการสร้างอาหารค่ะ นอกจากส่วนประกอบของอากาศที่เด็กๆได้รู้แล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่า อากาศมีความสำคัญอย่างไรบ้าง อ่า เก่งมากเลยค่ะ อากาศมีความสำคัญก็คือ อ่า สัตว์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะ มนุษย์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่ออะไร อ่า ก็เพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ และพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชค่ะ อากาศยังช่วยกรองความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์เพื่อมาส่องมายังโลกน้อยลงนะคะ ซึ่งทำให้อุณหภูมิของเราเนี่ยบนโลกนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ อ่า อันนี้คือความสำคัญของอากาศนะคะ อ่ะ งั้นเรามาสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า สรุปได้ว่า อากาศประกอบไปด้วยแก๊สอะไรบ้างคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจน และแก๊สอื่นๆนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สอะไรในการหายใจคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะ อ่า เพื่อไปใช้ในการหายใจนะคะ แล้วพืชใช้แก๊สอะไร ไปใช้ในกระบวนการสร้างอาหาร เก่งมากเลยค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะอ่าเรามาดูความสำคัญนะคะอ่าความสำคัญของอากาศก็คือ สิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจอ่าพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะอ่างั้นเด็กๆเรียนจบแล้ว อย่าลืม ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอ การเรียนการสอนในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ